แบบแรกเป็นหม้อ tower signature ของทางร้านเราเนาะ
เอาหม้อ tower นี่ครับ ถามหน่อยครับอันนี้คืออะไรครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ ชาบูอะไร อุรุโตระ
สวัสดีครับน้องๆ
วันนี้มากับครอบครัวครับ
สวัสดีครับ
นี่เมนูนี้น่าสนใจ
นั่น
ไหนนั่งไหน นี่ฮะ ได้แล้วนี่
ตอนนี้เปิดเป็นโซน E กับโซน C นะคะ
อ๋อครับผม
อะไรอย่างก็
เปิดโซนนี้กับโซนนี้
กินน้ำดำ
ไหนครับมีอะไรบ้าง
มี
ต้องเลือก
ใช่ค่ะ แบบแรกเป็นหม้อ tower signature ของทางร้านเรานะคะ แบบที่สองเป็นหม้อชาบูสองน้ำนะคะ เลือกแบบไหนดีคะ ถ้าเป็นหม้อ tower จะเลือกได้หนึ่งซุปนะคะ
เอาหม้อ tower นี่ครับ
เอาหม้อ tower นะคะ
ครับ
โอเคค่ะหม้อ tower เลือกเป็นซุปอะไรดีคะ เลือกได้หนึ่งซุปนะคะ ลูกค้า
เอาต้นตำรับครับ
เอาหม้อ tower เป็นซุปใส่ต้นตำรับนะคะ ลูกค้า
ครับผม
ไก่ทอดกับเฟรนช์ฟรายก็เช่นกันค่ะ ส่วนเมนูเนื้อของทางร้านเราจะเป็น à la carte นะคะ ลูกค้าราคาก็จะตามในเมนูเลยนะคะ พอลูกค้าสนใจ add บุฟเฟ่ต์สครีมซันเดย์ and refill เครื่องดื่มเพิ่มไหมคะ ได้อะไรคะ
ต่อเลยค่ะ
ค่ะได้ทั้งไอศครีม น้ำผลไม้แล้วก็น้ำอัดลมกาแฟเลยนะคะ ลูกค้าสนใจ add เพิ่มไหมคะ
หมายถึงว่าราคารวมร้อยเท่าไหร่นะหัวล่างเท่าไหร่คะ
หัวละ198 บาทค่ะรวมอันนี้เข้าไป
รวม 35 บาทนี่
ใช่ค่ะ ค่ะลูกค้าจะรอดูหม้อ tower ก่อนแล้วค่อยสั่งหมูไหมคะหรือว่าลูกค้าจะสั่งเลยก็ได้นะคะ
สั่งเลยดีกว่า
ไหน มีอะไรบ้าง
อันนี้ก็ได้
เดี๋ยวอันนี้ไม่ขาย
อันนี้ลูกค้าสามารถตักได้ที่โซนตักอาหารได้เลยนะคะ
สั่งเนื้อก่อน เนื้อนี่ต้องสั่งแล้วก็จะเอามาให้ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
โซนผักลูกค้าตักได้ที่โซนตักผักเลยนะคะ
เฉพาะหมูใช่ไหมครับไม่มีเนื้อ
ใช่ค่ะเฉพาะหมูกับห้ารายการด้านล่างนี้นะคะลูกค้า
เฉพาะหมู แต่เนื้อนี่เป็นแบบสั่งเองไง
ใช่ค่ะ
ครับใส่เลยครับ
เลยค่ะ
มาแล้วครับ
ว้าวมากอะครับน้องๆ
อ๋อมันจะล้ม
ใช่ค่ะมันจะล้มค่ะลูกค้า
คือสามเหลี่ยมนี่คือประคองมันไว้เหรอครับ
ใช่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวอีก5 นาทีจะมีพนักงานมาเปิด tower ให้นะคะลูกค้า ค่ะ
อ๋อ ยังเปิดไม่ได้ ยังบัดซุกเด้อ นี่ครับแล้วก็เขาก็เปิดไฟนะฮะ เปิดไฟ แล้วเดี๋ยวมันก็จะสุกเดี๋ยวมันทำไมอยู่ไม่กลางขยับหน่อยอึ๊บอึ๊บอ้าว เดี๋ยวมาดูตอนเปิดอีกทีนะครับ ว่าจะเป็นยังไงฮะ เดี๋ยวเขามีถุงมือให้ครับถุงมือมาเดี๋ยวจะไปเอาผัก ไปหยิบผักกันก่อน ไหนแล้วเราใส่อะไรเอ่ยถ้วยมีไหน มาสองใบ ที่ผมจะเอาที่ชอบแล้วกัน มักอันไหนก็เอาอันนั้นนะฮะ โอ้ยโอ้ยโยโยโย เห็ดหูหนูนิดนึง อย่างละนิดครับ เห็ดเข็มทอง อ่ะจานนี้พอก่อน ขึ้นช่าย อันนี้อะไรข้าวโพดอ่อน เขาเขียนว่าข้าวโพดเล็ก ปั๊บ ปั๊บ อะไรอีก ผักกาดขาว ผักบุ้งมันยาว จับได้มีถุงมือแล้ว
มันมีอย่างกับกินด้วยนะ
ไหนได้อะไรบ้างไข่ ปะเอาไปไว้ก่อนเอาไปเก็บก่อน นี่เดี๋ยวเราจะมาเอาน้ำจิ้มครับมีกี่อย่างเอ่ย น้ำจิ้มสุกี้ สุกี้มิโซะ เนี่ย น้ำจิ้มงาชาบูน้ำจิ้มซีฟู้ด อ่ะเลือกเลย มา แน่นอนครับซีฟู้ด อ่ะตักให้หน่อยงานชาบู พอ ชิมสองอย่างก่อน ไอชุดนี้ชื่ออะไร
อ่า
ชุดนี้ชื่ออะไร
เนี่ยเขาเวอร์อย่างเนี่ย
อะไร tower
เออนั่นแหละ
ที่สั่งวันนี้เป็น tower หมูต้นตำรับ tower หมูเป็นแบบนี้ครับตอนนี้มันอยู่ข้างในอยู่มันยังไม่สุก มีควันขึ้นด้วย แล้วก็ถ้าสั่งชุดนี้นะจะเลือกน้ำซุปได้หนึ่งอย่าง เลือกน้ำซุปได้แค่หนึ่งอย่าง นะครับตอนนี้ก็ ผมไปเอาผักมาเรียบร้อยน้ำมาเรียบร้อยครับแล้วก็ส่วนผักนะผักไปหยิบเอง ตรงนู้นนะฮะ ตรงนี้ผมนั่งอยู่โซน C นะครับ ก็ไปเอาผักเขาจะมีถุงมือให้นะฮะ มีถุงมือให้แล้วก็ไปหยิบผักมาเองน้ำจิ้มนะครับ เดี๋ยวรอเปิดเตาตัวนี้ก่อนนะครับนี่ควันกำลังออกเลยเห็นเปล่า ว้าว เปิดแล้ว อ๋อครับนี่ไงคือถ้าเปิดแล้วมันก็จะล้มไปหมดเลยไม่มีแล้วคอนโด ก็แนะนำนะครับถ้าใครจะถ่ายรูปมันถ่ายตั้งแต่ตอนแรกๆที่เป็นคอนโดก่อนนะ
ทาวเวอร์
tower <laughs> เขาเรียก tower ไม่ใช่คอนโดอ่ะถึงเวลาลงมือกินกันแล้วครับ
อันนี้สันคอ
นี่อันนี้หมูที่สั่งมาแล้วครับ อันนี้อยู่ในชุดราคานะ
198
198นะถามหน่อยครับอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือน้ำจิ้มพอนสึสูตรทางร้านเรา
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มพอนสึ
ค่ะ
อ๋อ
สูตรทางร้านของเราเองค่ะลูกค้า
เป็นสูตรของทางร้าน มาอันนี้อะไร เอาทางนี้ดิ
เอามาแล้ว
อะไรอ่ะเนี่ย
เนื้อไก่บด
เนื้อไก่บด
ปรุงรส
เดี๋ยวจะลองสั่งอันนี้ครับแซลมอนบด นะฮะว่ามันจะเป็นยังไง ครับแล้วก็เดี๋ยวผมสั่งเมนูหมูด้วย น้องครับสั่งอาหารนะครับ เอาไอ้เนี่ยครับแซลมอนบด1อัน แล้วก็ สันคอหมูสไลด์2ครับ แล้วก็ตับ2เนี่ยครับสันคอหมูสไลด์เนี่ยครับอันนี้2อันนี้2ตับหมู2ครับแค่นี้ก่อนครับครับผม4ครับ นี่ที่เราสั่งเมื่อกี้มาแล้วครับนี่มันเป็นแบบนี้ เดี๋ยวก็ต้องหั่นเป็นคำไปแบบนี้ปึ้ง ครับสันคอหมูนะ โอเคเอาไปลงหม้อกันดีกว่า มาแล้วมาแล้ว ครับผม
ของใครอ่ะ ของเขาอะของเขา
อันนี้เป็นเผือกสามลูกนะคะ
ครับวางนี้เลยครับ
พี่ครับเอาช้อนแค่สองอันก็ได้ครับ
มีช้อนอยู่
ไปครับเดี๋ยวเราจะมาเช็คบิลแล้วมาเช็คบิลหน้าเคาน์เตอร์ครับ ครับ
นี่คือนี่ค่ะ
ชำระแบบไหนดีคะ
อันนี้
เงินสดครับ อิ่มเรียบร้อยครับออกมามืดพอดีเลยเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับอุรุโตระครับผมโอ้โห วันนี้อิ่มออกมากันเลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ คลิปหน้าผมจะไป enjoy ที่ไหนไปทำเรื่องสนุกสนุกอะไรกันต่อไป ฝากกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย